เอ่อมาถึงเรื่องของน้องชาย
ครับ
มีคนที่ชื่อโมดจริงๆมีคนที่ชื่อโมดจริงๆแต่ชื่อจริงนามสกุลพ่อรู้ไหม
มี มันต้องมี ชื่อจริงไม่รู้ เขาคงจะตั้งทีหลัง
นาม อ่า
ก่อนที่ลุงแดงจะรู้เรื่องนู้นแหละ ก่อนที่แม่จะรู้เรื่องนั่นแหละ ว่าชื่อจริงเขาชื่ออะไร แต่รู้ว่าชื่อโมดเขา
อืม
พ่อเป็นคนตั้งหรือแม่เป็นคนตั้งหรือปู่ก็ไม่รู้ตัวนี้ แต่เราก็
มีคนชื่อโมดจริงๆครับลุงแดง
ตอนนี้อยู่ยังไงเป็นยังไง
ต่อแต่ว่า คนชื่อโมดคนนี้เนี่ยที่เต้ยไปได้ข่าวมาเนี่ย ไปได้คำยืนยันมาเลยนะ
ครับ
เขาเป็นน้องแท้ๆของพี่ช้าง
น้องแท้ๆ
ของพี่ช้าง
พี่ช้าง
ซึ่งเป็นลูกของแม่เกียว กับพ่อ
โอ้
วิจิตร
ชะเอมเทศนายดาบตำรวจคนนั้น
นี่นะ อ้าว แล้วทำไมเป็นอย่างนี้น้อ
ในชื่อของบุคคลที่ชื่อนายเลี่ยมมะนาวหวาน มีบุตรอยู่ห้าคน
โอ้
เพียงจิต เพียงใจ เกรียงไกร
อันนี้เป็นพ่อแม่เดียวกันคือแม่ดาสามคนเนี้ยเพียงจิตเพียงใจเกรียง
อ๋อ
อ๋อ
ไกร
เกรียงไกรเพียงจิตเพียงใจเกรียงไกร และอีกสองคนชื่อนายนิวัฒน์
ฮะ
มะนาวหวาน และนิวัฒน์มะนาวหวาน แค่นี้ นิวัฒน์มะนาวหวานซ้ำกันอยู่สองคน คนหนึ่ง
น่าจะเป็นน้อง
คนหนึ่งไม่มีความเคลื่อนไหวทางทะเบียนราษฎร์ตั้งแต่เด็กไม่มีประวัติการทำบัตรประชาชน เหมือนญาติทางฝั่งพ่อกับญาติทางฝั่งแม่อาจจะแจ้งเกิดซ้ำกันสองรอบ หรือเปล่า
ไม่ใช่ น่าจะใช่
แต่เขาไม่มีตัวตนนะ นิวัฒน์อีกคนหนึ่งเนี่ยเลขบัตรประชาชนคนละอันกัน ยืนยันไม่ได้ไม่มีใครรู้
น่าจะ เป็นสองที่อย่างว่า
ใช่แจ้งเกิดทับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีประวัติของคนที่ชื่อโมด ในรายชื่อของลูกพ่อเลี่ยม อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของยายหรือเปล่า แม่แม่เล่าให้ลุงแดงฟังจากปากไหม ว่ามีน้องเองอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็พูดอ่ะ ครับ
จริงเหรอ
ฟังมาตั้งแต่จำความได้นะครับ
เออเออ
แล้วก็รู้แล้วก็ฝังใจชื่อของเขามาตั้งแต่นู่นเลย แต่ชื่อโมดเนี่ย
มันมีอยู่
ถ้าเป็นคนละพ่อละแม่นี่ก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ
อืม อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันได้ว่า อาจจะนะเพราะว่า
น่าจะแล้วล่ะ
อืมคนมันตายกันไปหลายรุ่นแล้วเนาะ
ครับ
เราก็ไปหาคำยืนยันจากปากใครไม่ได้ละทีเนี้ย
โอ
ญาติ
้
ญาติทุกคนที่ได้ไปตามเจอไม่มีใครรู้มาก่อนว่า พ่อเลี่ยมมีเมียชื่ออ้มมาก่อน
อื ไม่ได้แล้วล่ะ คงจะสับสนหายากแล้วล่ะ
อาจจะ
แต่จริงๆนี่แม่เขาพูดเสมอว่าใช่ แล้วก็ยายทวดเขาก็พูด พูดให้ลุงแดงฟัง
อืม
แล้วชาวบ้านในละแวกนั้นเขาก็รู้จักหมดนั่นแหละ
ถ้ามันจะติ้งต่างเอาเองในช่วงคาบเกี่ยวที่มีบุคคลที่ชื่อโมดเข้ามาในในไทม์ไลน์ชีวิตของพ่อเลี่ยมก็อาจจะเป็นช่วงมาเยี่ยมกันอะไรอย่างงี้ไหม มาเยี่ยมมาหากันเพราะว่าคนที่ชื่อโมดนี่ก็เป็นลูกของแม่เกียวนะแม่เกียวซึ่งก็เป็นพี่สาวของเอ่อพ่อเลี่ยม ไปเยี่ยมไปหยามกันเอาพี่โมดไปด้วย
อ๋อ
แล้วก็เข้าใจผิดกันได้ยินเล่ากันมาชาวบ้านเว้าพื้นกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ สรุปว่าตอนนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเลย เอ่อ ทีมงานอีเต้ยอีจันพยายามกันสุดความสามารถเลย
อืม
จริงๆ แต่ก็พาใครมาหาพ่อไม่ได้เลย
ไม่ต้องหรอกครับ แค่นี้ก็รู้อย่างนี้ก็ดีแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า